โอ้โห เมื่อคืนนี้อาร์เตต้า happy ครับ อาร์เซนอลชนะทีมดีสุดในยุโรปก็คือบาเยิร์นนะฮะ มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลครับแสดงความยินดีทีมคว้าชัยชนะเหนือคู่แข่งที่ดีที่สุดในยุโรป หลังเปิดบ้านชนะบาเยิร์นมิวนิก 3-1 พร้อมขึ้นจ่าฝูงรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ตอนนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดฟอร์มร้อนแรงมาก ยูเรนทิมเบอร์โนนี่มาดูเอเก้แล้วก็กราเบรียลมาติเนลลี่ผลิตคนละสกอร์ช่วยอาร์เซนอลเนี่ยยัดเยียดความปราชัยครั้งแรกของซีซั่นให้กับเสือใต้บาเยิร์นแชมป์เก่าบุนเดสลีกานะครับ หลังเกมอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลังแข่งที่เอมิเรตบอกว่า เรามีเกมที่น่าทึ่งในการเจอกับทีมที่ดีที่สุดของยุโรป เราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเราทำงานอย่างหนัก มันเป็นเกมที่สูสีมากแต่เราได้ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เราเคยสม่ำเสมอมาตลอดซีซั่นแต่ฤดูกาลนี้เพิ่งเริ่มเราต้องรักษาพลังงานและคุณภาพแบบนี้ไปทุกๆ3วัน บาเยิร์นไม่แพ้มา 20 หรือ 21 นัดเกมนี้แสดงถึงคุณภาพที่เรามีเราเรียนรู้จากอดีตและตอนนี้เราดีขึ้นแล้วผมมีความสุขมากเมื่อมองไปยังม้านั่งสำรองพวกเขาลงมาและสามารถเปลี่ยนเกมตอนนี้เราต้องเตรียมตัวสำหรับเกมถัดไปเรารู้ว่าเชลซีคือทีมที่ดีแค่ไหน ฉะนั้นของอาร์เตต้าเนี่ยถูกถามต่อนะถึงสิ่งที่ประทับใจที่สุดในเกมนี้เขาบอกว่า มันคงเป็นความกระหายทัศนคติและความสม่ำเสมอที่เรามีในทุกจังหวะ ในแง่จิตใจมันยากมากเพราะบางครั้งคุณชนะการดวลบางครั้งก็แพ้และคุณต้องโฟกัสไปที่จังหวะถัดไป ลูกทีมรับมือเรื่องนี้ได้ดีสุดๆผมภูมิใจในตัวลูกทีมและบรรยากาศที่เราได้สร้างขึ้นที่นี่อีกครั้งต้องขอบคุณแฟนบอลมากที่ช่วยสร้างพลังงานให้ทีม อันนี้คือการเปิดใจเนาะเมื่อคืนนี้ก็ได้ Man of the Match ไปสำหรับทางดิแคนไรท์นะครับโอ้โหสุดๆจริงๆครับ ถือว่าฟอร์มร้อนแรงครับตอนนี้อะไรก็หยุดไม่อยู่นะสำหรับ อาร์เซนอลนะครับ ก็ เมอร์สันนะครับลั่นว่าอาร์เซนอลไม่เป็นรองใครในยุโรปตอนนี้นะครับ ฉะนั้นของพอลเมอร์สันครับกูรูของสกายสปอร์ตชี้ว่าชัยชนะของอาร์เซนอลเหนือบาเยิร์นเมื่อคืนเนี่ย คือสะท้อนว่าอาร์เซนอลเนี่ยคือหนึ่งในสุดยอดทีมของยุโรปนะครับ พอลเมอร์สันก็บอกว่า อาร์เซนอลประกาศชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ไปทั่วยุโรปบาเยิร์นทีมนี้สร้างความประทับใจให้ทุกคนผมรู้ว่าบุนเดสลีกาไม่เหมือนพรีเมียร์ลีกแต่พวกเขาก็พิสูจน์ตัวเองแล้วในยุโรปพวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปอาร์เซนอลเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครึ่งแรกค่อนข้างเสี่ยงทั้งสองทีมเนี่ยต่างก็มีช่วงเวลาของตัวเองแต่ในละครึ่งหลังอาร์เซนอลเนี่ยก็ถล่มพวกเขายับเยิน โนนี่มาดูเอเก้กราเบรียลมาติเนลลี่ริคาโดคาราฟิอรี่มาตินโอเดกาแล้วก็เบนไวท์ลงสนามพวกเขาเป็นตัวสำรอง5คนและสามารถเป็นตัวจริงให้กับสโมสรส่วนใหญ่ได้ ด้วยขนาดทีมที่ใหญ่โตและความแข็งแกร่งพวกเขาไม่อาจจะเสียดิแคนไรท์ได้ไปได้ เขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและเขาสามารถพาบาเยิร์นจมดินได้ เขาเนี่ยคือคนที่สำคัญที่สุดนะ บอกเลยว่าสุดๆจริงๆ เขาคือผู้เล่นที่สุดสำคัญของอาร์เซนอล 1,000,000%แต่มาร์ติน ซูบิเมดี้ก็สมควรได้รับการกล่าวถึงเช่นกันเขาสุดยอดจริงๆนะครับ ในส่วนของแฮร์รี่เคนเองนะครับก็ไม่วิตกที่เสือใต้แพ้นะครับเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยถึงรอบลึกของแชมเปี้ยนลีกแน่ๆแฮร์รี่เคนครับกองหน้าตัวเก่งของไบเยิร์นแล้วก็กัปตันอังกฤษนะครับโอ้โหก็ยืนยันว่าไบเยิร์นเนี่ยไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรหลังพ่ายแพ้นัดแรกในฤดูกาลนี้ต่ออาร์เซนอล 1-3 นะครับพร้อมเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะเข้ารอบลึกของแชมเปี้ยนลีกหลังเกมแฮร์รี่เคนบอกว่า มันเป็นเกมที่ยากซึ่งก็เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ครึ่งแรกเป็นการต่อสู้ที่ดีซึ่งค่อนข้างสูสี ครึ่งหลังเนี่ยเราไม่มีพลังงานหรือความเข้มข้นเท่าเดิมและเราแพ้ในการดวลกันหลายครั้ง นี่เป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของเราในฤดูกาลนี้ เราไม่อยากตื่นตระหนกกับเรื่องนี้มากเกินไปแต่เราจะได้เรียนรู้จากมันอย่างแน่นอน พวกเขาชนะบอลแรกและบอลที่2ลูกตั้งเตะเรารู้ว่ามันจะอันตรายผมมั่นใจว่าเราจะได้เห็นอาร์เซนอลอีกครั้งในรอบลึกๆของรายการแชมเปี้ยนลีก พวกเขาป้องกันแบบตัวต่อตัวตลอดทั้งสนามอย่างที่ผมบอกไปผมไม่คิดว่าถึงเวลาที่ เราจะต้องกังวลใจเราเคยเจอเชลซีเปแอสเช และอาร์เซนอลมาแล้ว เราชนะมาเกือบหมดในเกมของเราเองนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของแฮร์รี่เคนนะฮะ